โรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง ภัยเงียบที่มากับอาการปวดศีรษะ โรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง เกิดจากการเสื่อมสภาพของผนังเส้นเลือดเฉพาะจุด ทำให้ผนังเส้นเลือดบริเวณนั้นมีลักษณะบางลง เมื่อมีความดันหรือมีกระแสเลือดไหลผ่านไปในระยะหนึ่ง จะทำให้บริเวณผนังหลอดเลือดที่บางนั้นโป่งพองขึ้นคล้ายบอลลูน และอาจแตกออกได้ในเวลาต่อมา โรคนี้อาจเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด โดยไม่มีอาการเตือน จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เส้นเลือดที่โป่งพองนั้นแตก อาการโรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง กลุ่มที่มีการแตกออกของเส้นเลือดสมองโป่งพอง ทำให้เกิดภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง จะมีอาการปวดศีรษะ โดยเฉพาะบริเวณต้นคออย่างรุนแรงและเฉียบพลัน มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน บางรายอาจหมดสติหลังจากปวดศีรษะ กลุ่มที่มีเส้นเลือดสมองโป่งพองขนาดใหญ่ แล้วไปกดทับเนื้อเยื่อสมองหรือเส้นประสาทสมอง อาการที่แสดงออกมาจะขึ้นอยู่กับบริเวณที่ถูกกดทับ เช่น หากกดทับบริเวณเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า ผู้ป่วยจะมีอาการปวดร้าวบริเวณใบหน้า เมื่อเกิดเส้นเลือดสมองโป่งพองขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จะทำให้เลือดไหลวนอยู่ภายใน จนอาจมีลิ่มเลือดหลุดไปอุดตันในเส้นเลือดสมองส่วนปลาย ทำให้สมองขาดเลือดได้ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นเส้นเลือดโป่งพองในสมองอยู่ โรคนี้จะรู้ตัวก็ต่อเมื่อมีอาการปวดศีรษะ หรือเกิดอาการที่แสดงออกมากแล้วเท่านั้น การตรวจสุขภาพจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ตรวจพบโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองได้ค่ะ โรคหลอดเลือดสมองอันตรายกว่าที่คิด รู้ทันสัญญาณเตือน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ดูแลรักษาหลอดเลือดแต่เนิ่นๆ เป็นต้นทุนที่ดีของสุขภาพที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ดูแลหลอดเลือดสมอง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399